ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
อ่าเอาใหม่
อีกที
อีกทีหนึ่ง
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ เอา
อ่ะอีกทีหนึ่ง
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
อ่า
อ่ะ
โอเคกติกาเป็นกติกาขอลูกบอลสีอะไรนะลูกสีส้มหนึ่งลูก
อ่ะ สีส้มค่ะ
โอเคสีส้ม
อ้าวหย่อนเลยสีส้ม
อ่าถูกต้องครบหมดแล้วนะครบหมดยังเอ่ยอ่านคุณแม่ด้วย อ่าต่อไปลูกเอ้ย Remi มาไวจังเลยลูก สามสิบเอ็ด อ่าสามสิบเอ็ดอ่ะหยิบเลยหยิบเลย มาไวแต่เลือกช้าหน่อย
เลือกเลยค่ะ ไม่ต้องเขาไม่ได้เลือกสี
อ่า โอเค
เออหยิบใส่ตะกร้าเลยค่ะอ้า
เก่งมากสามสิบเอ็ดแล้ว
ว เท่าไหร่แล้ว ของหนูลูกที่เท่าไหร่แล้ว
อ่าโอเคอ่ะหยิบเลยหยิบเลยหยิบอันนี้หยิบอันนี้ อ่าหยิบเลยลูกหยิบเลยหยิบเลยโอเค
โอ้ โอ้ โอ้
สี่สิบ สี่เอ็ด
<laughs>
สี่สองอ่ะสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด
อ้าว ได้เยอะมาก
โอ้สี่แปดสี่เก้า
หมดยังคะ
ห้าสิบ
อ้าวห้าสิบห้าเอ็ดห้าเอ็ด
โอเคเอ่ยอ่ะคุณแม่หันหลังไปก่อน อันนี้พิเศษสุดท้ายคุณแม่หันหลังไปนะ
ให้เพื่อนก่อนอ่ะต่อต่อคิวค่ะ ต่อคิว ต่อคิว อ่า รับ
ต่อแถวต่อแถวต่อแถว
ต่อคิวเลยค่ะเด็กๆ ต่อคิว ต่อคิว ต่อแถวเลยค่ะ
อ่าแถวนี้
ชาติยังไงคะ เปรี้ยวเหรอ โอ้โหฝรั่งหอมเนาะนะคะอ่ะใครชอบกินแตงโม แตงโมสีอะไรคะ อ่าสีแดงเพราะนั้นแตงโมก็ได้เหมือนกันแต่ว่าแตงโมจะมีรสหวานหน่อยเพราะฉะนั้นเวลาให้กินก็ต้องเอาเม็ดออกให้น้องเนาะนะคะ แล้วก็หั่นให้อ่าต่อมาใครรู้จักอันนี้บ้าง
อะไรคะ ปลา ปลาทู
สีอะไร
ปลาทูไม่ต้องบอกค่ะ
อ๋อ
อืม
องุ่นให้ทานได้ไหมคะชอบกินส้มไหมลูก
ชอบ
อ๋อนะคะส้มก็หาง่ายเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วประเทศไทย โอ้ต้องกินส้มมากเลยเหรอคะในป่านะคะหนูกินด้วยเหรออาลองให้พี่เอาไปดูเอาไปโชว์คุณแม่ก่อน
อืม ไหนคะอุ้ยมะม่วง
อ่ะนี่คืออะไรคะลูก มะเขือเทศ สีอะไรคะ น้องแล้วนะคะ เพราะว่าน้อง อยากกินกล้วยเนาะกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วยหอม ปัญญา เก้าค่ะ อ่า Remi Remi เท่าไหร่ลูก Remi สิบห้าค่ะ
ห้าค่ะ
Remi
สิบห้าค่ะ
อยากขาหนูเลยสูงขึ้นแล้วอ่ะ เนี่ยหนูถึงเอวแม่แล้ว
ถึงเอวแล้วเหรอคะ
ใช่เอวแม่แล้วหนูก็จะถึง เหนือแม่แล้ว
อ้าวเริ่มไปค่ะ
เดินออกมาอยากได้ไหน อันนี้ อันนี้ อยากกอดตัวไหนอยากกอดตัวไหน อยากกอด
ค่ะ
นี่ตัวนั้นกอดตัวนี้
<laughs>
อ่ะแบ่งเพื่อนด้วยแบ่งเพื่อนด้วย อ่ะหนูอยากกอดตัวไหนอ่ะมานี่นี่ อ่ะกอดตัวนี้ อ่ะอีกกอดเสร็จแล้วอ่ะแบ่งเพื่อนกอดไป อ่ะไป ระวังหล่น
ไม่มีที่กอดแล้วอ่ะไปเลยกอดได้แล้วอ้าวกอดได้อ้าว
เอาตัวไหนลูกตัวไหน
หนูหนีบตัวไหน
มากอดสี่
<laughs>
อ่ะหนีบกันหมดยังหนีบกันหมดยัง
อ่ามาค่ะ ให้เห็น อ่ามาค่ะ อ่าค่ะ นั่งให้เรียบร้อยค่ะ นั่งให้เรียบร้อย นั่งให้เรียบร้อย อ่ามาค่ะ ขอบคุณค่ะ เอโป๊ <laughs> ไหนมีอะไรมีอะไรโชว์ข้างหลังด้วย มีข้างหลังด้วยเหรอคะ ว้าว ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องยังไม่ต้องแกะลูกว้าว อืม
ตรงนี้เหรอ
ขอกอดได้ไหมคะ ขอกอดได้ไหมคะ อ่ามากอดแม่หน่อย